วิกฤตแล้วก็ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยส่งผลต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยซึ่งก็น่าเป็นห่วงมากนะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่วันนี้มีการยิงแก๊สน้ำตารวมทั้งการยิงกระสุนเข้าใส่เพื่อที่จะตอบโต้กันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ก็คือบริเวณประตูน้ำนะคะตอนนี้เสียงปืนเงียบสงบลงไปแล้วหลังจากที่มีการเผชิญหน้าระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นรอบที่3คุณสาวภาชาติก้อนรายงานจากโรงแรมใบหยกทาวเวอร์ค่ะคุณสาวภาเชิญค่ะ
ค่ะคุณจิรชาตาคะหลังจากการเผชิญหน้ากันในรอบที่3ของวันนี้นะคะก็ล่าสุดนั้นถือว่าสถานการณ์คลี่คลายลงมาในระดับหนึ่งแล้วค่ะโดยในส่วนของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะก็เริ่มทยอยเดินทางออกจากพื้นที่โดยมีการใช้เส้นทางถนนราชปรารภในการเดินทางกลับค่ะขณะที่การเผชิญหน้ากันระหว่างในส่วนของทหารและผู้ชุมนุมกลุ่มนปชนั้นก็ยังคงมีการเฝ้าระวังท่าทีระหว่างกันอย่างตึงเครียดเหมือนเดิมค่ะ นี่เป็นภาพการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่เจ้าหน้าที่ทหารนั้นนะคะเข้าเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ค่ะหลังจากที่มีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นนะคะ และมีการส่งกำลังของเจ้าหน้าที่นั้นเข้ามา บริเวณฝั่งถนนนะคะของราชปรารภด้านหน้าโรงแรมรามอินทราทั้งสองฝั่ง โดยมีการใช้ปืนลูกซองค่ะยิงขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการตอบโต้กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.เป็นระลอกที่3นะคะทำให้บรรยากาศบริเวณนี้ค่อนข้างตึงเครียดทีเดียวค่ะโดยทั้งสองฝ่ายณขณะนี้ค่ะยังคงเผชิญหน้ากันอยู่ในที่ตั้งของแต่ละฝ่ายโดยเจ้าหน้าที่ทหารนั้นวางกำลังที่บริเวณโรงแรมรามอินทราขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะถอยล่นไปจนถึงเกือบแยกประตูน้ำนะคะที่มีการตั้งบังเกอร์เอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ นอกจากนี้กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะก็ยังคงอยู่บนฟุตบาทและยังมีการขว้างปาสิ่งของและยิงหนังสติ๊กใส่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้มีการตอบโต้กันไปมาและเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดและเสียงดังของปืนดังขึ้นหลายระลอกค่ะ สำหรับสถานการณ์ที่เป็นชนวนเหตุของความตึงเครียดและเกิดการปะทะกันนั้นนะคะระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่เกิดจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมนปช.บางส่วนค่ะไปชุมนุมกดดันเคลื่อนไหว เจ้าหน้าที่นะคะที่บริเวณแยกมักกะสันค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่นั้นมีการถอยร่น ออกไปแล้วนะคะจากการเผชิญหน้ารอบแรกที่บริเวณโรงแรมอินทราและมีการตกลงกันค่ะว่าจะถอยห่างกันฝ่ายละ500เมตรในเมื่อทางกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ไม่ปฏิบัตินะคะตามข้อตกลงที่ ทำร่วมกันเอาไว้ค่ะเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาค่ะทางทหารจึงได้มีการยิงแก๊สน้ำตาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมและมีการระดมกำลังเข้าผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมจนถอยร่นมาอยู่ที่บริเวณประตูน้ำซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทหารนั้นต้องการที่จะผลักดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมกลับไปอย่างที่ตั้งบริเวณแยกประตูน้ำค่ะขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็มีการตอบโต้ด้วยการยิงบั้งไฟเล็กจุดประทัดรวมถึงขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ขณะที่ประชาชนที่อยู่ในบริเวณประตูน้ำค่ะก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยประชาชนบางส่วนและนักท่องเที่ยวต่างรีบเดินทางออกจากพื้นที่ขณะที่ประชาชนอีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีสำนักงานและบ้านพักในย่านนี้ค่ะก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประชาชนจนถึงขณะนี้นะคะหลังจากที่เหตุการณ์และเสียงดังของปืนสงบลงค่ะตอนนี้ประชาชนจำนวนมากนะคะก็ทยอยออกจากพื้นที่แล้วนะคะต้องรอดูนะคะว่าในวันพรุ่งนี้การเปิดกิจการของบริเวณประตูน้ำนั้นจะยังเป็นไปตามปกติหรือไม่ค่ะ มีรายงานล่าสุดเข้ามานะคะว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหารค่ะได้มีการมาสับเปลี่ยนกำลังกันที่บริเวณแยกราชปรารภค่ะคุณจิรชาตาคะ
ขอบคุณคุณสาวภาค่ะ การปะทะกันและการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมตลอดทั้งวันนี้ที่ผ่านมานะคะมีรายงานเบื้องต้นถึงจำนวนผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิต เบื้องต้นบาดเจ็บประมาณ 20 คนเสียชีวิต 1 คนนะคะขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชื่นชมบุตรสาวของพลตรีขัตติยะสวัสดิผลค่ะที่มีจิตใจเข้มแข็งเหมือนกับพ่อหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเยี่ยมอาการบาดเจ็บของพลตรีขัตติยะสวัสดิผลผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกที่ห้อง ICU โรงพยาบาลวชิรพยาบาลโดยบอกว่ายังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดซึ่งใช้เครื่องช่วยหายใจและมีอาการสมองบวมพร้อมกันนี้ยังให้กำลังใจนางสาวขัตติยาสวัสดิผลบุตรสาวของพลตรีขัตติยะโดยเห็นว่าเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและยังชื่นชมการตัดสินใจที่นำพ่อมารักษาที่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลเพราะว่ามีความพร้อมทั้งบุคลากรและเครื่องมือแพทย์